แต่คงกลัวไม่ชัดเท่าไร ไม่เหมือนกับใจที่ไม่รู้ที่ไม่
เจ๊กรอกไปหรือยัง
ยังเข้ามาเลย วิมลไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องหนี้สินนะเดี๋ยวผมจะจัดการรับผิดชอบทุกอย่างให้ไม่ต้องห่วง
คงไม่เป็นไรหรอกถ้าหลักฐานครบเจ๊ก็คงโดนจับไปก่อนแล้วล่ะ
ผมก็หวังให้เป็นอย่างนั้นแหละ วิมลรีบเข้าไปก่อนดีกว่า
วิมลเข้ามาเข้ามา มาเลยมาเลย นั่งจ้ะนั่งสวัสดีจ้ะ จอร์จมานั่งกับเจ๊ นั่งจ้ะจอร์จ จอร์จเขาบอกเจ๊เรียบร้อยแล้วนะ วิมลจะกู้เองหรือว่าให้คนอื่นจ๊ะ
กู้เองค่ะเจ๊
ร้อนเงินละสิใช่ไหม
คือวิมลอยากจะเอาเงินไปลงทุนเหมือนกับเพื่อนๆนะคะ
ตามกระแส ก็อยากจะรวยเหมือนคนอื่นเขาบ้างว่างั้นเถอะ
ค่ะ
งั้นจะกู้ทองเท่าไหร่ดีละจ๊ะ
15 บาทค่ะเจ๊
ไม่น้อยไปเหรอ20ไปเลยดีกว่าจริงจอร์จเนาะ20เนี่ยนะจะได้ใช้หนี้คุณนายเนื้อทองให้หมดไปเลย นะจะได้เป็นหนี้เจ๊คนเดียวก็พอวิมลเองก็ไม่ต้องสับสนด้วยใช่ไหมล่ะ
ก็ดีเหมือนกันค่ะเจ๊
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเจ๊จะหยิบให้นะจ๊ะจอร์จจ๋าคุยกับวิมลไปก่อนนะจ๊ะ
โอเคครับ
ใช่ ใช่ เอาหนังสือสัญญาออกมาจะให้วิมลเขากรอก เดี๋ยวก่อนนะ คุณเดือนพักนี้สวยขึ้นนะคะ
<laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะ
ดื่มน้ำก่อนค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะนึกยังไงเอ่ยถึงอยากจะทำกิจการร่วมกับเจ๊คะเนี่ย
คือเดือนเห็นว่ามันได้ ผลกำไรชัดเจนดีอะค่ะ
อ๋อ เหรอคะ
ค่ะเอ๊ะหรือว่าจริงๆแล้วเจไม่อยากจะร่วมงานกับเดือนหรือเปล่าคะ
อุ้ยตายตายอยากสิคะทำไมพูดอย่างนั้นล่ะคะแหมเจ๊แค่ถามไปอย่างนั้นเอง เอาเป็นอันว่าเดี๋ยวเจ๊จะจัดการให้เร็วที่สุดนะคะ
ค่ะถ้าของมาครบเมื่อไหร่เนี่ยนะคะเจ๊ก็มารับเช็คไปขึ้นเงินได้เลยค่ะ
เช็คเหรอคะ
เช็คค่ะ
คือช่วงนี้เนี่ยนะคะคุณเดือนอุ้ยคนลงทุนกันเยอะค่ะของก็เลยขาดนี่ขนาดเขาจ่ายเงินสดนะคะคุณเดือน
ดีค่ะถ้าอย่างนั้นล็อตแรกเนี่ยเดือนขอเป็นให้ได้มากที่สุดเลยก็แล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้น <laughs> คุณเดือนก็ มาจำไว้สักหน่อยนะคะแต่ขอเป็นเงินสดค่ะ
เงินสดเหรอคะ
ค่ะ
ยื่นหมูยื่นแมวดีกว่าไหมคะเพราะยังไงเดือนก็เอาแน่นอนอยู่แล้วอะค่ะ
ก็ดี <laughs> แม่นี่ทำไมใช่คุณเดือนนะ เจ๊ไปยอมหรอกแบบนี้ <laughs> สำหรับคุณเดือนเต็มที่ค่ะ ยวน
ครับ
ไปจัดการให้คุณเขาหน่อยแซงคิวล่ะ
ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
แล้วจะเอาเท่าไหร่ล่ะครับ
มีเท่าไหร่ก็เอาหมดนั่นแหละนะ
ฮะ
วันนี้ทำอะไรดีคะ
ยินดีที่ได้ร่วมธุรกิจด้วยกันนะคะ
โอ้ยเจ๊ก็ดีค่ะยินดีด้วยค่ะ
อ๋อแล้วก็อย่าบอกแม่นะคะเรื่องนี้
อ๋อเรื่องนี้เหรอคะ ได้ค่ะรับรองจะ เลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ไหนๆก็มาแล้ว
ฮะ
ทำผมทำเล็บหน่อยนะนะคะวันนี้จะได้สวยๆ
วันหลังดีกว่าค่ะวันนี้เดือนรีบไปนะคะ ค่ะไว้เจอกันนะคะ
รีบเหรอคะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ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 
โอ้โหร้อน
มีอะไร
ผมขอดูใบอนุญาตขับขี่นะครับ
บ้า
ผมพูดเล่น มีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
มือระดับฉันละนี่ ฉันมีหลักฐานฉันอัดเทปเอาไว้ด้วย
ไม่พอแค่นั้นไม่พอต้องรอตอนที่แลกเงินกับบัตรเติมเงินโทรศัพท์ตำรวจจะได้เข้าไปตะครุบตัวตอนนั้นจับได้แบบคาหนังคาขาว
ถ้างั้นถ้าเกิดเจ๊ลำพาเขานัดวันมาแล้วฉันจะบอกก็แล้วกันนะ ฉันกลับบ้านได้แล้วใช่ไหมฉันหิวข้าวอ่ะ
ยังครับ
อะไรอีกอ่ะ อะไร
ไปทานข้าวกันเดี๋ยวผมเลี้ยง
ใครบอกฉันจะไปด้วย
ผมไม่รู้ผมขึ้นมานั่งแล้วผมขี้เกียจลง
จริงเลย ไปกินไหนอ่ะ
เดี๋ยวต้องถอยรถแล้วไปทางนู้นครับเดี๋ยวผมพาไป ผมบอกให้ไปไหนก็ต้องไปนะครับ
เออ ขำจริงๆ โอ้ยดูทีไรก็ขำจริงๆ โอ้ยขำจนท้องแข็ง โอ้ย
นี่ หัวเราะอะไรนักหนาเดี๋ยวก็ขาดใจตายหรอก
อ้าวก็มันตลกก็ไม่หัวเราะได้ยังไงล่ะนี่ มุกงานแต่งล่มเพราะเจ้าบ่าวหนีดูเมื่อไหร่ก็ขำกลิ้งเลย โอ้ยหัวเราะจนเจ็บท้อง
แต่สุดท้ายเนี่ยเจ้าบ่าวก็ต้องรีบกลับมา
ฝันกลางวันไปเถอะแม่หนูตอนนี้นะแม่รถนะเข้าไปดูว่าที่ลูกสะใภ้คนใหม่รู้ไว้ซะด้วยอย่าง
พูดจาไร้สาระน่ะ
อ้าวพอมึงออกไปเดี๋ยวนี้ไม่ได้สวนกันหรอกเหรอ เออ สงสัยจะหลบนะเพราะว่ากลัวเธอจะเห็น
นี่ เลิกพูดจาให้เขาแตกแยกกันได้แล้ว
อ้าวไม่เชื่อก็ตามไปดูที่ร้านสิ เอ๊ะร้านอะไรชื่ออะไรนะ ชื่อเป็นภาษาปากีสด้วยนะ ชื่อร้าน
ชื่ออะไรล่ะก็นึกสินึกออกไหม
ร้านมันก็อยู่ใกล้ๆคอนโดเนี่ย ชื่ออะไรนะ ชื่อเหมือนแม่น้ำอะไรที่อยู่จังหวัดอุบลเนี่ย แม่น้ำอ๋อ แม่น้ำมูล The Moon น่ะ The Moon ที่แปลว่าเดือนน่ะ ร้านแม่เดือน ร้านแม่เดือน
The Moon เหรอ
ฉันบอกว่าพามาร้านหรูแบบนี้แล้วฉันแต่งตัวสิ
ไอ้คุณเดือนดูดีอยู่แล้วสวย
ดีอะไรล่ะ
เอ็งไปนั่งตัวนี้กันดีกว่า แม่ผมเอง แม่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ นั่งสิ
เดือนครับแม่ครับ
ตามสบายเลย
แม่ผมอยากจะคุยกับว่าที่ลูกสะใภ้
เรายังไม่มีโอกาสได้คุยกันสักทีนะจ๊ะหนู
ค่ะ
นี่จอแดนคงไม่ได้บอกใช่ไหมว่าจะพามาพบแม่
ไม่บอกเลยค่ะ ถ้าบอกแล้วหนูรู้ล่วงหน้าก็คงจะแต่งตัวให้สุภาพกว่านี้ค่ะ
ไม่เป็นไรนี่จ๊ะอย่างนี้ก็น่ารักดีเนาะ
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ